บอกแล้วจะได้ตัวแรกเลย
เออเออมุดขนาดนี้ได้สามโล
โอ้
เห็นไหม
สี่สาม สามขีดยังไม่ถึงเลย
<laughs> ตัวแรกครับโดนแล้วครับ
ถังเลยไหมนะ
ผมโดน
ก็โดนซะแล้ว
ใส่ถังเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันมีถุงอยู่
ว่าไง
ปลาซิวหรือปลาสร้อยหรือปลาอะไรครับโบญี่ปุ่น
ไปดูก่อน
โซ
โอ้
โซโซโซ
โอโนโอโน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหปล่อยครับปล่อยตัวนี้ปล่อย
เพื่อความหานับไหมนับนะ
แต่แต่ นับ
นับนะครับโอเค
นับแต่ยอมให้ปล่อย
นับอยู่นะไม่ปล่อย
โอเคนะครับปล่อยหน่อย
แต่อย่าปล่อยนะปล่อยนะครับตัวนี้โอเค
ใช่ใช่ใช่เล็กไปหน่อยเล็กไปหน่อยไม่เป็นไร
นับหนึ่งเหมือนกันนะ
นับนับนับถือว่านับถือถือว่าผ่านแล้วถือว่าผ่านแล้ว
นับครับ ผ่านนะผ่านแล้วถือว่าหนึ่งตัวจบนะวันนี้
ใช่ใช่ใช่
ตามเป้าแล้ว
โอ้ยกินเหยื่อเล็กนี่นะ
แต่วันนี้เราเอ่อ
โอ้โห
ต้องปล่อยครับคือไซส์ไม่ได้ครับผม
โปรญี่ปุ่นได้แล้วนะครับพูดไทยได้นิดหน่อย
โอโนโอโน เดี๋ยวไม่มีโอเยส
โอเค โอเคปล่อยนะครับ
โอเคตัวนี้ขอปล่อยนะครับผมโอ้โหตัวไม่ใหญ่
อืมมันเล็กไปหน่อย
ไซส์เล็ก
โอเค
ไป
ตามหากันต่อ
เอ็มโตครับ ของเรานี่ระดับ กลุ่มเราต้องไซโล up ครับถึงจะเอากลับบ้านนะครับ
ใช่หรือ เมื่อกี้แสดงกระชากเมื่อกี้ก็ตัวเล็กอย่างนี้เนี่ย
มันก็นิดเดียวเองอะปึ๊กเหมือนไอ้หญ้า
หน่อยเดียวกระชากเมื่อกี้เนี่ย
เหมือนปลาไม่ไม่ไม่เหมือนสืบปลาหญ้าแป๊บเดียว เออต้องปล่อยจมจริงๆหน่อย
อืม
เกือบเกือบถึงพื้นอ่ะ
เจอหรอ เออเอา ไปทำไมนู่นนะ
แต่มันอาจจะวนเข้าไปมามาปลาไม่อยู่เป็นฝูงเยอะ
อืม
ก็ประสบประสบผลสำเร็จครับวันนี้ครับคนละหนึ่งตัวตามเป้าครับ
ถ้าเยอะนี่มันจะดีดน้ำแป๊บๆเลยแหละ อืม
นั่นไงปลาอยู่ข้างในจริง โอ้ มาแล้วครับโปรปลาเล็กครับ
โอ้ ตายตายแต่ตัวมันเล็ก
โปรปลาเล็กของเรา
เนี่ยติดอยู่เนี่ย
เล็กๆเขานี่นะครับใช่เลยแต่ใหญ่ๆไม่ค่อยจะเอา
ดูขันซะก่อน หลุดไปแล้วมั้ง ปลาน่าจะหลุดแล้ว
เนี่ยมัน มันนั่นไม่ได้
โอ้มันอยู่ตรงนั้นดีกว่าผิวน้ำเลยเนี่ย โอ้น่าจะหลุดแล้ว เรียบร้อยแล้วโอ้
มันทำอะไรไม่ได้มันเป็นไอ้
ทอดทอดทอด ทอดทอด เดี๋ยว แต่กินข้าวเลยไม่เป็นไร อ่าตัวนี้เราขออนุญาตนะครับ อ่าเราเราจะเอาไปทำกับข้าวตอนเที่ยงนะครับเนื่องจากเราไม่ได้เอาอะไรมาเลย นอกจากไข่นะฮะ
ไม่มี ครับวันนี้หน้าแห้งแล้ว
แล้วน้ำมันซื้อหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละ
อ้าวแล้วไม่เอามาเลย
ไม่ได้หยิบ
เอ้าแล้วทอดไข่
<laughs> ว่าจะไปหยิบน้ำมัน
เอ้าเห็นมาพูดว่าน้ำมันน้ำมันมีหมด
เอ้า งั้นก็ไม่ต้องใช้น้ำมันนะน้ำ
เอาแล้วเรา
<laughs> น้ำ ใส่น้ำเอาไม่เป็นไร
งานเข้าแล้ว
ไร้ไร้ไขมันเพราะว่าลดน้ำหนัก
โอ้
โอ้ตัวนี้เราขออนุญาตเก็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำไปย่างก็ได้ย่างย่างกระทะเอา ตอนเที่ยง โอเคป่ะ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงนะครับวันนี้ ก็มาลงตามหาปลากระสูบเหมือนเช่นเคยนะหัวเรือเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับวันนี้บรรยากาศ
วันนี้ ข้างหน้าจะเป็นโปรญี่ปุ่นนะครับพูดไทยได้นิดนึง
อาจิโนโมโตะ
โอเคครับ อ่านี่ที่เรามานี่ก็จะเป็นต้นน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปต้นน้ำลองไปหากระสูบต้นน้ำดูนะครับแต่น้ำเยอะแล้วน้ำเต็มแล้วระดับน้ำฟังเสียงน้ำตก
เป็นแก่งเป็นแก่งครับ
นะฟัง นี่นี่ต้นน้ำเรา
แก่งต้นน้ำ
เห็นนะ นี่ครับ ต้นน้ำ
สวยงามมาก
อันนี้ฝั่งขวานี่จะเป็น ร่องน้ำเล็กๆนะฟังเสียงน้ำตก น้ำก็จะออกแดงๆนิดนึง เดี๋ยวเราลองไปหา กระสูบน้ำไหลกันดูต้นน้ำกันดูนะครับเพราะว่าน้ำมันระดับเยอะแล้วล่ะเดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงก็ อ่านะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีตัวไงเราก็คงไปหากระสูบฝูงอยู่ข้างนอกนะครับ เพราะว่าขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้เราได้มาประมาณกี่ตัวละ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะประมาณ
เกือบสิบนะ
เออรวมๆไปเสร็จเนาะรวมทั้งปล่อยนะ
หกเจ็ดตัว
อ่าเกือบสิบตัวแล้วนะครับเกือบเกือบแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำไหลข้างหน้ากันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวตามไปชมกัน ว่าจะมีตัวไหมนะครับ อ่านี่นี่ก็เป็นต้นน้ำนะครับเรามาถึงแล้ว มาดูกระสูบน้ำไหลกัน ดูสภาพบรรยากาศ อืมขยะลอย มีลุ้นมีลุ้นดูจากสีน้ำแล้วมีลุ้น
มันนู่นนะต้องไปถึงต้นไม้นู่นน่ะ
มากับแต่จุก
น้ำมันจะไหลแรงตรงนี้เป็นน้ำ
ค่อยๆเข้าไป
เออหมดแล้ว
ขยะเนาะข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะถึงแล้ว ฟังเสียงน้ำตกนะ เสียงน้ำไหล
สองแล้ว ซีซั่นสองแล้ว ซีซั่นที่แล้วไม่ได้สักตัว
นี่ ก็จะเป็นพวกกิ่งไม้พวกอะไรเนาะเป็นต้นน้ำเนาะ เข้ามาแต่ว่าน้ำก็ดีนะไม่ค่อยขุ่นเนาะใช่
น้ำ
ได้ได้มีลุ้นมีลุ้น มีลุ้นดูสภาพดูสภาพน้ำมีลุ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ดูสภาพป่ามามาดูธรรมชาติกันก่อน ก่อนจะถึงต้นน้ำ ดูดมสมบูรณ์นะครับ ผ่อนคลายกับบรรยากาศ
นี่แหละแกงนี่แหละแกงใหญ่
สุดยอด อ่าปีนี้นี่เป็นทริปที่เท่าไหร่ละที่เรามากันเนี่ยหานับดิ ลงกับไต่จุงนี้รอบไหนรอบที่สี่ป่ะไต่
ห้า
สี่ดิ
ห้า
สี่
ห้า
ห้าพอได้เยอะๆสองรอบ
มีครั้งแรกสิบสามแล้วมาสองสิบ
ใช่ไหมรอบนี้รอบหนึ่งเป็นสาม แล้วรอบที่ กระสูบขึ้นฝูงเป็นสี่แล้วรอบที่ได้สิบสิบกว่าตัวน่ะ ห้าห้ารอบแล้ว ปีนี้เรามาลงกับไต่จุกห้าเที่ยวแล้วนะครับ นี่ มาอะไรก็หมานเหมือนเดิมนะครับ สิบอัพ
เราเน้นปริมาณนะครับไม่เน้นคุณภาพ
นี่ครับดูดูดู สวยไหม เป็นลำธารนะครับ จะตียากนิดนึงหรือเปล่า มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดู
หายแล้ว
จะมีตัวไหม
ตกไปก้อนเลย
ได้แล้วเหรอ
ตก
มาเรามาถึงแล้วนะครับ
เป็นหน้าฝน
เรามาถึงต้นน้ำแล้ว เออเออ เออเอาดึงก่อนดึงไม้ อัดให้ไปให้ได้
เก็บมือกัน และ
ถึงแล้วนะครับต้นน้ำเรา น้ำจะเยอะไปนิดนึง
นี่แต่อยู่ตรงเนี้ย วางวางนี่เลยไม่สองรอบ
นี่นี่นี่
นี่ลองนี่
ได้แล้วนี่ โอ้ได้ไต่ได้หมดแล้วตีนึง ได้ตีนะแต่ปลาว่ากันอีกเรื่องนึง โอ้โหสวยสวย สวยงามมาก
นี่ไง
ขึ้นไหม
เออ
ปลาดีน้ำใช่ไหม เฮ้ยเราตีเข้าไปหาไม้ทำไมน่ะ
แต่มันไม่มีต้นไม้เนาะ
ใช่ไหม โอ้โหถ้าไม่มี โอ้ได้แล้วนะครับโปญี่ปุ่นของเราได้แล้ว กระสูบต้นน้ำเราโปญี่ปุ่น
ลาพี่เสก็กัดแล้ว
อ่าขอเสียงญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อยูโนโมโตะ
เออ
อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยนะฮะ
พอเราเป็นโปรมือใหม่ครับสอบโปรผ่านทุกวัน
อืม แม่น้ำอเมซอนตอนนี้
ว่าไงทอดไหม
ทอด ไซส์นี้ไซส์ทอดนะครับต้องขออนุญาตก่อนนะครับเพราะว่าเรามาไกล เดินทางมาจากเฮ้ย Japanese
ไม่ทันจบก็พูดไม่ทันจบ
ครับ เราเดินทางมาจาก Japanese ทอดครับไซส์ทอด
เห็นไหม แข็งแข็งไหม
ไม่เป็นไรไปไซส์ทอด
มันเป็นตัวเลยผมบุกคนเลยนะ ตายก่อนไป
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวก็ได้
ครับ
เรามาถึงต้นน้ำแล้วนะ ครับ วันนี้ไซส์เล็กไม่เป็นไรเราขอเอาไว้ทอด
อ๋อไอ้ตัวสองตัวหมดแล้ว
ตกสหินที่มันกัดเมื่อกี้
โอ้ เย็นเนาะบวก
นี่นี่ตกสหินนี่นี่ วางแปะหินลงไปเลย
เออ มีสองตัวหมดแล้วเหรอ
ก็ว่าอยู่ อยู่คู่เดียวป่ะ เฮ้ยเอ้ยโอ้หลุดหลุดหลุด
ติดจิ๊บเมื่อกี้
ใช่หลุดหลุด หลุดแล้วไป
ต้องอยู่ทางนี้ไต ต้องอยู่ไต ไตต้องไปอยู่ทางนู้นแล้วก็ตีเข้าหาหินแล้วลากลากลงไปทางนู้น
เออ
ว่านะ
นั่นน่ะถ้าตีมันต้องตีส่วนน้ำ
เออ เพราะตอนนี้เรามันขวาง แล้วร่องนั้นน่ะสวยมันร่องมันยาว
เอาเรือเบียดนิดนึงเนาะ
เออ
เออ เรือเรือไปทางนู้นนะ แล้วตีเข้าไปแล้วลากออก
เมื่อกี้หลุดไปละ เผื่อมีไซส์ใหญ่หลง
ดูแนวทำงานแล้วครับตอนนี้ครับ ทางอื่นไม่มีหมอกวันนี้
เผื่อมีใหญ่ๆหลงก็ ตีไปก่อน
มีมีไซส์เป็นโลอ่ะขอโทษอ่ะ
อืม ใช่ อ่านี่ครับไซส์เล็ก อ่าไซส์นี้เราก็จะปล่อยนะฮะ ปล่อยไปก่อน ไซส์เล็กเราก็จะปล่อยนะฮะ อ่าปล่อยไปก่อนไป โตเข้ามาเจอกัน นี่นี่ขนาดเรือนี่ยังทุลักทุเลเนี่ย คายักนี่ไม่ต้องพูดกันนะ เราตามหาไซส์ใหญ่ มันต้องมีขึ้นมาไซโล โดนแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
วันนี้วันนี้โปรญี่ปุ่นมาได้ตัวผมก็สบายใจแล้ว
ทอดอีกแล้วเหรอ ทอดไหม
ได้ทอด วันนี้เรามาหาปลาทอดนะครับเพราะว่าตัวจะไม่ค่อยโต
กี่ตัวแล้ววะเนี่ย
แต่ใช้ประโยชน์ทุกตัวนะครับเพราะว่าเราหาเสบียงไว้พรุ่งนี้นะครับ
ข้างนอกสองไหม
เออ
ของนี้สองหรือหนึ่ง
มาแล้ว
เอาสองปล่อยไปหนึ่ง
โอ้โห
หกเลย
เราจะทำลายสถิติของวันนั้นนะครับ
สามเป็นสี่ ของผมสี่ครับวันนี้ครับ เอ้า เอ้าเอ้า เดี๋ยวเอาถุงตัว กลับทาง
มาใส่เลย
เอาเอาถุงซิปมาใบหนึ่ง
เนี่ย
ถุงซิปมาใบหนึ่งมีไหม มาใส่ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยไปใส่
เนี่ย
มันจะได้ไม่โดด
เอาใส่เลย เราขอเก็บปลากันนะครับตัวไม่ใหญ่แต่วันนี้เราขออนุญาต เอาไปทอดนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีภารกิจกันนะครับ ญาติพี่น้องเยอะพรุ่งนี้ ก็จะเป็นเสบียงสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เราเป็นหน่วยหน้ามหาเสบียงก่อนนะครับ <coughs> ก็ ใช้ประโยชน์ทุกตัวนะครับ นะโอเค ชุดแรก ไม่ใช่ชุดแรกชุดสองละ